สวัสดีครับ ปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 3 มกราคม 69 นะครับ ทางฟาร์มเราก็ได้ลูกนกออกมาแล้วนะครับ วันนี้ได้ลูกนกออกมา 5 ตัวนะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการอนุบาล อันนี้เป็นกรงอนุบาลนะครับ จะอยู่นี้ประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาลงใส่เป็นคอกอนุบาลเล็กนะครับ จะอยู่ในคอกนี้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ตอนนี้กบไฟให้น้องนะครับ นกทางฟาร์มเราก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ เป็นนกกระจอกเทศคอน้ำเงินนะครับ อาทิตย์หน้าคาดว่าจะได้เพิ่มอีกนะครับ เพราะตอนนี้กำลังฟักไข่เต็มตู้เลยนะครับ ช่วงนี้นกออกไข่เกือบทุกวันนะครับ จะเจอกันนะครับ